สวัสดีครับช่างนัดนะครับ วันนี้มาไม่ได้มาสอนทำอะไรหรอก พอดีว่าอย่างที่เคยทำคลิปเก่าไปนะครับ ก็ ใครขายอะไรก็ไปอุดหนุนเขา ส่วนมากจะเป็นคนรู้จักกันก่อนนะที่อุดหนุนเขา เนี่ยครับพี่ผมเขาทำเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์ เคย ทำงานร้านอาหารอยู่เนาะแล้วพี่เขาก็เป็นกุ๊ก ทำ พี่เขาเป็นกุ๊กเขาจะเรียกเขาจะมีสองเขาจะมีสองเตาเขาจะมี กุ๊กจีนกุ๊กเตาจีนอ่ะแต่เขาทำอาหารไทยนะแต่เขาจะเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กอาหารจีน แล้วก็กุ๊กครัวทอดพี่คนนี้เขาอยู่กุ๊กครัวทอดเขาชื่อพี่สงกรานต์นะ พอเห็นเขาทำ น้ำพริกกากหมูแล้วอยากกินอยู่ก็เลย อุดหนุนเขานี่วิ่งมาจากนี่เลยนะ อะไรเนี่ย ผาเลือดท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะก็โทรไปสั่งพี่เขานะเดี๋ยวเราแกะมาดูกัน เรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องถามครับ ลิ้นเหมือนเขาอะ อ่าโอ้ยเราเห็น เห็นในคลิปเห็นเห็นที่เขาไอ้นี่นึกว่าจะกระปุกเล็กนี่เล็กบ้าไปแล้วนี่กระปุกละยี่สิบห้าบาท ตายแล้วเอากำไรที่ไหนวะเนี่ย นี่เห็นไหมน้ำพริกกากหมูบายเชฟการนี่นี่นี่เบอร์พร้อมเลยนี่เบอร์พร้อมเลย อ่า ก็ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันช่วงโควิดแบบนี้โอ้โหผมนึกว่าน้อยนะเนี่ย คุ้มอ่ะอันนี้ดีกว่าคุ้มอ่ะ ดูดิดูไซส์กระป๋องไซส์หกเซนไอ้กล่องไอ้กล่องไซส์เนี้ยไอ้กล่องไซส์เนี้ยมาเต็มกล่องอ่ะเนี่ย
คือกระป๋อง
ไอ้กล่องไซส์กอไก่เนี่ยมาสี่สี่ป๋องนี่มาเต็มกล่องอ่ะอ่ะ ผมว่าซื้อที่นี่ก็ต้องปุกสามห้าสามปุกร้อยอ่ะหรือว่าปุกละห้าสิบอ่ะเอางี้ดีกว่า นี่เขาขายยี่สิบห้าบาทก็แต่ว่าค่าส่งต่างหากนะก็ ใครสนใจก็ ไปสั่งกินเอาเรื่องรสชาติเนี่ย แต่ผมก็เดี๋ยวผมก็จะกำลังจะกินแหละ แต่ผมว่าไม่ต้องถามหรอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะเพราะว่า พี่การก็ทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วเนาะเขาเป็นกุ๊ก เขาทำรสชาติมากลางๆโอเคฝากกันแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไปกินข้าวก่อน อยากจะอยากจะบอกว่า พี่จะเอากำไรจากไหนวะเนี่ย โคตรเยอะอะ นะ รู้แหละว่าไอตัวกากหมูเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเยอะดิ ไอนี่แหละตัวอร่อยเลยบอกให้ เมื่อกี้ผมเทอ่ะ เห็นเดี๋ยวผมหยิบให้ดูดีกว่า คือจะบอกพี่เขายังมือใหม่อยู่นะยังขายของออนไลน์ยังแบบว่า ไม่รู้ว่าจะยังไงนะก็เลยถ้วยมันก็เลยแตกมาผมก็เลยเอามาใส่กล่องผมสั่งมาสี่ถ้วยนะเมื่อกี้เห็นไหมอันเนี้ยหนึ่งถ้วยไม่ได้ถุงขนาดเนี้ย เนี่ยแล้วไอ้เนี้ยผมใส่ไปสองถ้วยดูดิ แม่งท่วมอ่ะดูดิไอ้ข้าวกล่องเนี่ยข้าวกล่องอีซี่โกเนี่ยดูดิอันนี้คือสองถ้วยเนี่ย เลยถามเขาจะกำไรจากไหน <laughs> แหม่ละยี่สิบห้าบาทอ่ะโอ้โหตายแล้ว ไม่เป็นไรเน้นจำนวนเน้นจำนวน อร่อยผมแอบกินแล้วเมื่อกี้ อร่อยหวานหวานเขามีโรยน้ำตาลด้วย นะ โรยน้ำตาลแล้วเขย่ามานะ ก็รสชาติน้ำพริกปกติคล้ายๆกับไอ้กระเทียมเจียวอ่ะกระเทียมเจียวที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะแต่นี่มันจะออกหวานๆหน่อย เผ็ดนิดๆผมกินได้อ่ะผมกินอาหารเด็กอ่ะแต่ผมกินได้ แวะไปสั่งกัน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าข้างล่างละ พี่เขาอยู่อุตรดิตถ์นะส่งทั่วประเทศ ส่งไปรษณีย์อยู่แล้วทั่วประเทศ อ๋อลองดูช่วงโควิดอย่างที่บอกครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ฟันฝ่ากันให้ให้รอดนะผมเองก็จะไม่รอดเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ <laughs> วันนี้วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยโคตรเงียบเลยวันนี้ สู้ๆกันไหมครับมีใครขายอะไรอีกที่เป็นแบบว่า พกพักพวกกันนะรู้จักกันนะขายอะไรว่ามาเดี๋ยวจะช่วยอุดหนุนให้ แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ด้วย ขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่พี่เลย ไม่ได้คิดสตุ้งสตังอะไรทั้งนั้น ทำด้วยใจจริงๆเหมือนที่ผมทำคลิปมาสอนมาอะไรอย่างเงี้ยมีคนโทรมาถามผมทำด้วยใจจริงๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว สวัสดีครับ